ห้ามเด็ดห้ามดึงมันเลยเนอะ
ลงมา เดินลงลัดลงมานี่
นี่ก็ดอกนี่อย่างนั้นนี่ดอกเดียวนี่
ประกาศคิวเหรอ
ครับอันนี้เยอะ ทีมนะครับกล้องแม่ทีม
ครับ กำลังเป็นจีนะครับ
เลยหมดเลยถอน
ให้ผมเนี่ย ครับหนุนน้อยนะครับลำต้นละ พัดวันหนานะชุดนี้นะ ผลออกที่
แม่มล่อม เพราะมันใหญ่มากขึ้นแม่มล่อมมา